สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่แปลกใจทำไมถึงรวย ส่องค่าตัวใบเตยสุธีวัน ติดท็อปนักร้องลูกทุ่ง ค่าตัวแพงที่สุด เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยก็ว่าได้ครับสำหรับใบเตยสุธีวันกุญชร ที่หลายคนคงคุ้นหูกันชื่อใบเตยอาสยาม ที่ชีวิตพลิกจากค่าตัว 5,000 บาท จนตอนนี้ค่าตัวของเธอนั้นพุ่งสูงกว่า 300,000 บาทแล้ว และเพลงฮิตติดหูอย่างแน่นอกก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นนักร้องซุปตาเพียงข้ามคืนสำหรับใบเตยนั้นเธอเข้าสู่วงการเพลงโดยเริ่มจากบิดามารดาทำธุรกิจเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่ง และได้รับการส่งเสริมให้ร้องเพลงเข้าประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ 7 ขวบ โดยใช้เพลงแนวสตริง จนถึงอายุ 9-10 ขวบ ก็ได้ร้องเพลงลูกทุ่ง โดยเพลงลูกทุ่งเพลงแรกที่ใช้ในการประกวดคือเพลงเลิกแล้วค่ะของอาภาพรนครสวรรค์ ครั้นอายุ 15 ปีก็สามารถคว้ารางวัลระดับจังหวัด จากนั้นจึงเข้าร่วมการประกวดร้องเพลงในระดับประเทศสำหรับโครงการ Panasonic Star Challenge ในปี 2545 และได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมระดับภาค จนกระทั่งปี 2547 ใบเตยก็ได้คว้ารางวัลนักร้องดีเด่นระดับประเทศ จนได้มาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย RS ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ